ยกขึ้นมาลูกนี้ครับเอาครับตีรับสามครับ ครับที่เป็นเจ้าของโครงการในวันนี้นะครับ มาดูในเกมครับคู่นี้ครับน้องเมย่าครับทีมที่หนึ่งครับพบกับทีม ชูบางใหญ่ทีมที่ห้านะครับ น้องเมย่านี่น่าจะประกอบด้วยครับน้องบอมนะครับพิจิตรครับคู่กับชานนท์ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับ
บี สองนะครับ
หมายนครปฐมนะครับเสื้อชมพูครับ
ผมขอเช็คทีมหน่อยนะครับ
จับคู่กับพี่หมานะครับ
อนุบาลสองทีมถูกไหมครับอนุบาลสองทีม
นี่ครับ
อนุบาลสองทีมถูกไหม
พี่หมานะครับจากทีมชูบางใหญ่ทีมที่ห้าครับ
บีสองนะ น้องเมย่าสามทีมถูกไหมครับ
โน่นใส่แว่นรูปรอเลยครับใส่หมวกน้องบอมครับนะครับ
บีสองน้องเมย่าสามทีมขอยืนยันหน่อยครับ
ชุดของทีมน้องเมย่าครับวันนี้ครับเป็นสปอนเซอร์นะครับ
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะเกินแล้วเดี๋ยวจะจับฉลากไปแล้วจะยุ่งนะครับ
ลงทำการถ่ายทอดสด
น้องเมย่าสามทีมอยงสองทีมใช่ไหมครับ
ในการแข่งขัน วันนี้ครับ พี่หมาครับขึ้นมาเปลี่ยนหรือยังครับยังไม่เปลี่ยนครับ
อาพิจิตรสองทีม สวนรถไฟหนึ่งทีม
ชานนท์นี่ขึ้นมาครับหนึ่งกิน
มมสี่หนึ่งทีม
ลูกที่สี่กำลังจะออกครับ
อายูสองทีม
น้องไม้นครปฐมนะครับ
ยูโซ่หนึ่งทีมกุ้งหวานสามทีม
ยกขึ้น
ชลประทานหนึ่ง
มาลูกนี้ครับอืมเขี่ยเขี่ยครับ
ทีม วัดเทียถวายสองทีมบางขยงหนึ่งทีมมจพหนึ่งทีม
ยังไม่เปลี่ยนครับชูบางใหญ่ทีมที่ห้าครับส่งพี่หมาขึ้นอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ครับ
เอดีเอ็มหนึ่งทีม แสนโวลต์หนึ่งทีม สองเตี้ย
ยกขึ้นมาลูก
หนึ่งทีม
นี้ครับอืมเกือบลงเป้าครับ
สไลเดอร์สองทีม เก้าเก้าสระบุรีหนึ่งทีม
เปลี่ยนไปได้ครับเดี๋ยวมาดูครับ
ชูบางใหญ่สามทีม
เจ้าของทีมน้องเมย่าครับนี่ครับ
สวีทโฮมหนึ่งทีม
น้องบอมนะครับพิจิตรครับ
ครบไหมครับ
เป็นมือตีวันนี้ยกขึ้น
เดี๋ยวมาท้วงที่หลัง
มาใส่คารับสองหรือเปล่าครับอื
ตกต้องตกกันนะครับตอนนี้สามสิบสองทีมครบแล้ว
อ เอาครับเจ้าของทีมมาทำการแข่งขันเองในวันนี้ครับเดี๋ยวมาดูครับ
ไม่มีใครมาท้วงนะครับถ้าเกิดตกไปคุณอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ
พี่หมายกขึ้น มาลูกนี้โอ้โห
เพราะเรารับแค่สามสิบสองทีมนะครับ
ดรอปเลยแก่นไปหน่อยฮะ ยังไม่เปลี่ยนครับ
ถ้ามาท้วงที่หลังว่าทีมคุณเป็นทีมที่สามสิบสามเราจะคืนเงินให้
เอาครับทีมน้องเมย่าเดี๋ยวอยู่สี่ใบในมือครับ
แล้วไม่คุณจะได้ไม่ไม่ได้เล่นนะครับ
ชูบางใหญ่ในใบสุดท้ายครับ
สามสิบสองทีมที่ผมประกาศไปยืนยันว่าครบนะครับ
หมายนครปฐมยกขึ้นมาลูกนี้ครับเปลี่ยนครับเอาครับมาดูครับตีสองครับสองครับบอมพิจิตรจะทำยังไงครับสองใบรับสองครับถ้าใส่คาหมดรับสี่ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับเอาครับตีรับสามครับตอนนี้ยังเสียอยู่หนึ่งคะแนนให้กับทีม ชูบางใหญ่ฮะ โอ้โหน้องบอมนี่ นี่ครับเจ้าของทีมน้องเมย่าครับนะ ตีได้สนั่นหวั่นไหวจริงๆครับ วันนี้ส่งเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด โอ้โหน่าจะเยอะครับน้องเมย่าวันนี้ครับ มาดูครับบอมพิจิตรยกขึ้นมาลูกนี้อือหือ ครับชานนท์ครับ ชานนท์ขอนแก่นครับ นี่อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ตีลูกนี้รับสามครับชานนท์ ตีตามไปยังไงยกขึ้นมาโดนครับเก็บสามแต้มในสนามไปได้ครับชานนท์ นี่ครับ
วีสองนะครับประเภท วีสองที่มาสมัครไว้นะครับประเภท
ยกขึ้นมาครับ สี่คะแนนครับไม่มีปัญหาครับน้องเมย่าครับขึ้นนำไปก่อนครับสี่ต่อศูนย์ครับ
วีสองทั่วไปที่มาสมัครไว้ ตอนนี้นะครับ